สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการครบมุมข่าวกับคุณทิตินันท์ชนินวงศ์และดิฉันณัฐชารีพัฒนาวงศ์โภคินค่ะ
ค่ะเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะเราจะไปติดตามกรณีเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหายไปนับพันล้านบาทนะคะซึ่งทางคณาจารย์และก็นักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็ได้เข้ายื่นหนังสือถึงกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ถึงจุดยืนและก็แนวทางปฏิบัติหลังจากนี้หลังจากที่เงินของสถาบันที่ฝากไว้ในบัญชีของธนาคารหายไปเกือบ 1,600 ล้านบาท นี่เป็นจดหมายเปิดผนึกที่ตัวแทนเหล่าคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.นำมายื่นให้กับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เพื่อให้ธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นธนาคารที่ให้บริการเกี่ยวกับบัญชีเงินเดือนของบุคลากรและเป็นธนาคารที่มีเงินในบัญชีของสจล.หายไปมากที่สุดแสดงจุดยืนและแนวทางการปฏิบัติกับกรณีทุจริตเงินเกือบ 1,600 ล้านบาทของสถาบัน นายเกียรติศักดิ์ รุ่นพระแสงตัวแทนเหล่าคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเปิดเผยว่าการที่ธนาคารไม่ออกมาแสดงจุดยืนความรับผิดชอบและแนวทางการแก้ไขจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางการเงินทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและคณะบุคลากรในสถาบัน ที่ให้ความเชื่อถือมาโดยตลอด นายเกียรติศักดิ์รู้สึกกังวลใจเพราะว่าเงินที่หายไปมีจำนวนมากแต่ยอมรับว่าความผิดพลาดและการทุจริตเกิดขึ้นได้เสมอแต่ถ้าหากมีการกวดขันตรวจสอบก่อนที่เงินจะถูกเบิกออกไปความเสียหายที่เกิดขึ้นจะไม่มากมายขนาดนี้ จากนั้นตัวแทนของสถาบันได้เข้าหารือกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ทางพนักงานธนาคารไม่ได้ให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพและจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งภายหลังการหารือ ด้านพนักงานสอบสวนกองปราบปรามได้ควบคุมตัวนางระดมมัทุจัดมารดาของนายกิติศักดิ์มัทุจัดผู้ต้องหาคนสำคัญที่กำลังหลบหนีอยู่ในประเทศอังกฤษไปขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกที่ศาลจังหวัดมีนบุรีในข้อหาร่วมกันฟอกเงินพร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีนี้มีมูลความเสียหายจำนวนกว่า 1,000 ล้านบาท ด้านพลตำรวจเอกนช เสวตเลขด้านพันตำรวจเอกนช เสวตเลขรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าจากการสอบสวนนางระดมให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ตำรวจมีหลักฐานว่าผู้ต้องหารับเงินมาจากนายกิติศักดิ์แล้วนำเงินไปแปลงเป็นที่ดินและทองคำจากนั้นก็ขายออกโดยที่ไม่สนใจว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนพร้อมระบุอีกว่าการสอบสวนคืบหน้าไปมากพยานหลักฐานใกล้ถึงตัวบอสผู้บงการใหญ่แล้ว